สุดท้ายครับวันนี้แน่นอนว่าเมื่อกี้เกริ่นต้นรายการนะฮะช่วงทุกวันพุธเราจะมาอัปเดตเรื่อง Econ แล้วก็โดยเฉพาะตลาดโลกกันนะฮะเดือนนี้เป็นทั้งเดือนเนี่ยจะเป็นเดือนการประชุมธนาคารกลางสำคัญของโลกนะทั้ง Fed ทั้ง BOJ แล้วก็ทั้ง ECB นะครับแล้วก็รวมถึงธนาคารกลางของไทยด้วยในช่วงสิ้นเดือนนี้นะฮะผมก็เลยเชิญก้องมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าการประชุมนี้คิดว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็คิดว่าผลจะออกเป็นยังไงครับก้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฟุก
ครับไม่ไม่ต้องเกริ่นเลยเจอกันบ่อย
<laughs> โอเค
เริ่มเริ่มเลยคิดว่าเขาจะทำไงกันครับเดือนนี้
ได้ ก็ผมว่าเริ่มจาก ECB คนแรก
ฮะ
ตลาดคิดว่าน่าจะคงนะครับแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเขายังดูค่อนข้างสูง
อ่าฮะ อืม ฮะ
อ่า Fed เนี่ยคงคงคงดอกเบี้ยแน่ๆ
ฮะ
แต่ว่ามันก็จะมีต้องจับตาดูเหมือนกันว่าตัว dot plot ของเขาเนี่ยปีหน้าปีนู้นเนี่ยเขาจะเอาขึ้นหรือเปล่า นะครับแล้วก็ BOJ เนี่ยดูจะมี action ค่อนข้างเยอะในช่วงหลังๆนะครับ
ครับ
ไอ้ประธาน BOJ คนใหม่นะครับคุณอุเอดะเนี่ย
active มากเลย
<laughs> อยู่ดีก็ออกมาพูดนะว่า
อ่าฮะ
อาจจะอยาก exit จากนโยบาย yield curve control ละ
อืม
เพราะเนี่ยถ้ามองภาพรวมทั้งสามแบงค์เนี่ย มันมีแต่ bias ที่จะเป็นไปในทาง hawkish ก็คือถ้ามันเซอร์ไพรส์เนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์ในขาที่เข้มงวด
ครับบวกอืม
ขึ้นดอกเบี้ยหรือปรับ dot plot ขึ้นนะครับหรือส่งสัญญาณว่าจะ exit จาก yield curve control เนี่ยผมคิดว่าตลาดมันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะในช่วง week สอง week นี้
ครับ
นะครับก็ถ้าดูในสไลด์เนี่ยตาตาราง ปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ week นี้ week หน้าเนี่ยค่อนข้างจะตัวเลขเยอะนะครับเริ่มจากอันแรกเนี่ยก็คือตัวเงินเฟ้อของอเมริกานะครับ
ครับ
มันถ้าตัวเลขที่เราจะโฟกัสก็น่าจะเป็นเงินเฟ้อที่เป็น year on year นะครับเดือนที่แล้วเนี่ย สามจุดสอง
ครับ
อ่าตลาดคิดว่าจะเร่งตัวขึ้นมาเป็น สามจุดหก นะครับถ้าจำกันได้ในเดือนหกมันลงไป
อืม
bottom ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนเจ็ดมา สามจุดสอง แล้วเนี่ย
อันอันนี้เราเคยอัปเดตมาแล้วที่ว่าเงินเฟ้อที่มันสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะขึ้นทั้งปีเลย
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนที่เราพูดมาตลอดว่าสามเนี่ยคงเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดที่เราจะเห็นละปีนี้นะครับและถ้าตามเทรนด์เนี้ยปลายปีมันน่าจะกลับไปเห็นเลขสี่
ฮะ
นะครับ
ฮะ
เพราะเนี่ยก็คงเป็นตัวแรกที่ตลาดก็คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่าเงินเฟ้อมันมันกลับมาขึ้นแล้วมันก็จะดูเร่งตัวนะครับ
อืม ครับ
ถัดไปนะครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ECB นะครับ ประกาศนโยบายดอกเบี้ยนะตลาดเนี่ยคิดว่าคงแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดอีกทีว่ามันก็มีโอกาสที่จะขึ้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับเช้าเป็นตัวเลขจีนนะครับ สองตัวพวก Industrial Production ตัว Retail Sales ตัวเลขจีนเนี่ย อาจจะเป็นข่าวดีเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้การกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันค่อยๆทยอยออกมาประกอบกับตัวเลขฐานที่มันค่อนข้างต่ำด้วยนะครับก็น่าจะทำให้เราเห็น confirm ภาพว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มดูดีขึ้น ตัวเลขมันจะเห็นจากที่มัน
อ๋อ
แย่มาตลอดเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นเหมือนกัน
ถ้าถ้าถ้าทุกท่านจำกันได้เนี่ยจีนที่ตัวเลขเริ่มออกมาแล้วกลับมาเป็นขาลงเนี่ยตัวที่เป็น trigger ตัวแรกเนี่ยคือ retail sale เนี่ยฮะที่ตอนต้นปีคาด
ครับ
ยี่สิบสอง แล้วออกมาแค่ สิบแปด เพราะฉะนั้นถ้าเกิด retail sale กลับมาฟื้นอีกรอบเนี่ยก็อาจจะเป็น sign เหมือนกันว่าตลาดน่าจะ positive กับจีนมากขึ้น
ใช่ครับก็ก็เป็นอาจจะเป็นความหวังนะปลายสัปดาห์ว่าตัวเลขจีนที่มันดีขึ้นเนี่ยจะทำให้ sentiment มันมันเริ่ม turn กลับมานะครับแต่ว่าพอไปถึงสัปดาห์หน้านะวันพฤหัสก็จะมีอ่า Fed ละนะครับอ่าซึ่ง Fed เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยเขาคงเขาคงคงแหละนะครับคงไม่ขึ้นแต่ว่าต้องไปดูไส้ในว่า
ฮะ
dot plot เนี่ยจะมีการปรับขึ้นมาหรือเปล่าของปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ BOJ นะวันในวันศุกร์สัปดาห์หน้านะครับ ไล่เรียงกันไปทีทีละแบงค์นะครับ ECB มาก่อนเนี่ย ECB เนี่ยที่ตลาดคิดว่าไม่ควรจะขึ้นแล้วเนี่ยก็คือตัวเลขเขาเนี่ยแย่มากนะครับ
อืม
พี เอ็ม ไอ ทั้งภาคการผลิตนะครับ สี่สิบสามเนี่ยคือภาคการผลิตเนี่ย recession ไปแล้วนะหดตัวรุนแรงมาก
ครับ
นะครับแล้วถ้าการ เทรดโลกการส่งออกมันยังไม่ฟื้นเนี่ยการผลิตมันก็คงแย่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่ ดูไม่ดีอีกอันหนึ่งก็คือตัวเลขภาคการ service นะภาคบริการ ที่เราก็คุยกันมาตลอดว่าก่อนหน้านี้ภาคบริการมันเหมือนมันเป็นตัวค้ำให้เศรษฐกิจมันยังโตต่อได้นะครับแต่ว่าของยุโรปเนี่ยกลับไปหดตัวทั้งภาคบริการทั้งภาคการผลิตเลย
ฮะ
นะครับแล้วก็ ไอตัวภาคบริการเนี่ย เออมันก็ มันก็ส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีกับเศรษฐกิจในอนาคตและถ้าดู จี ดี พี ยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยก็ติดลบสอง quarter ติดแล้วนะครับก็เหมือนจะเป็น
อืม
recession ไปแล้วในยุโรป
ครับ
ดังนั้นเนี่ย หลายคนก็มองว่า ECB เนี่ยเห็นตัวเลขเศรษฐกิจเน่าขนาดนี้คงไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยละ นะครับแต่ว่า ECB จริงๆก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะยากลำบากเพราะว่าเศรษฐกิจแย่ก็จริงแต่เงินเฟ้อเนี่ยมันยังสูงมากนะครับ
อืม
ตัวเลขสองเดือนล่าสุดคือ ห้าจุดสาม
ก็ก็ถือว่าสูง
ดอกเบี้ย ใช่ Fed เงินเฟ้อลงมาเห็นเลขสามต้นๆแล้วใช่ไหมครับ ECB ยังห้ากว่าๆนะครับแล้ว
อืม
Fed เนี่ย เงินเฟ้อสามดอกเบี้ยเขา ห้าจุดห้า ECB เนี่ยเงินเฟ้อห้าดอกเบี้ยอยู่ที่ยังไม่ถึงสี่เลย สามจุดเจ็ดห้า
อืม
นะครับดอกเบี้ยนโยบายที่เป็น deposit rate เพราะเนี่ย มันก็ยังค่อนข้างจะ justify ลำบากว่าถ้าจะหยุดวันนี้ในขณะที่ดอกเบี้ยมันห้าเนี่ยมันหยุดได้จริงหรือเปล่านะครับถึงจะ
อืม
pause มันก็อาจจะเป็นการ pause เพื่อจะขึ้นต่อ
ครับ
นั้นเนี่ย ถึงสมมุติเขาบอกว่าไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไอ้ message ที่ออกมาจากหลังการประชุมก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ dovish มาก อาจจะเป็นออกมา
อาจจะเปิดช่องว่าเดี๋ยวต้องขึ้นต่อในอนาคตเงินเฟ้อยังแย่
อ่า ใช่ จะ ใช่ครับ คือถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ขึ้นรอบนี้เนี่ย เขาก็ต้องออกมาย้ำว่า แต่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าหยุดแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ไม่ว่าทางไหนเนี่ยไม่ว่า pause หรือขึ้นเนี่ยมันตลาดไม่น่าจะชอบทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
อันแรกก็คือความเสี่ยงจากเรื่อง ECB ที่คิดว่า message มันจะออกมาค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับตลาดเท่าไหร่
ครับ
นะครับส่วน Fed ก็อย่างที่เราเราคุยกันเมื่อกี้ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย มันจะ bottom ไปแล้วนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เดือนหกนะครับ สามจุดสอง เดือนล่าสุด แล้วก็เขาคาดกันว่าจะขึ้นไป สามจุดหก นะครับของตัวเลขที่จะออกมา
ครับ
คืนวันนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นเงินเฟ้อมันเริ่ม turn กลับมาเนี่ย มันก็มีโอกาสคือรอบนี้คงไม่ขึ้นแน่ๆล่ะไม่มีใครคาดว่าจะขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นมันคือไอ้ dot plot นะครับของปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตรงนี้เนี่ย ครับมันจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมัน Fed เนี่ยยังไม่สบายใจ
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้าดูคาดการณ์ของตลาดนะ Fed Fund Futures เนี่ยมันเท่าๆกับ dot plot พอดีเลยนะคือตลาดกับ Fed เนี่ยคาดการณ์เหมือนกันอ่างั้นเนี่ยถ้า
ใกล้ๆกัน
Fed เอา dot plot ขึ้นเนี่ยตลาดมันก็ต้องปรับขึ้นตามเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะมี implication กับ bond yield ว่าถ้าเกิด ตลาดคิดว่าดอกเบี้ยปีหน้าปีนู้นมันจะสูงขึ้นเนี่ย bond yield มันก็จะเด้งขึ้นตามงั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันตลาดหุ้นได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับงั้นก็ต้องจับตาดู แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ dot plot เนี่ยมันจะมีปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็รอบรอบนี้เนี่ยจะมีของปี สองพันยี่สิบหก เพิ่มขึ้นมาด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ไอตัว
ฮะ
long run อีกจุดหนึ่งนะครับ long run เนี่ยก็คือ dot ที่ Fed เขาบอกว่าดอกเบี้ยในในระดับที่ปกติ เมื่อเศรษฐกิจกลับไปขยายตัวปกติ เงินเฟ้อกลับมาปกติเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ long run dot ของ Fed เนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็คือ Fed บอกว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อรอบนี้จบเนี่ยดอกเบี้ยมันควรจะกลับมาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับปกตินะครับแต่ว่ามันก็มีโมเดลที่เขาคำนวณกันว่าความจริงดอกเบี้ยระดับปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับโมเดลล่าสุดเนี่ยเขาบอกมันควรจะขึ้นไปอยู่สัก
ฮะ
เกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตามที่โมเดลมัน estimate นะครับฉะนั้นเนี่ยไอตัว long run dot เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต้องโดนปรับขึ้นมาเหมือนกันนะครับสมมุติ สองจุดห้า ไป สามจุดห้า เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยตกใจ bond yield เด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อืมฮะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเนี่ย Fed เนี่ยไม่ได้ดูว่าขึ้นไม่ขึ้นนะครับดูว่า dot เนี่ยโดนปรับขึ้นหรือเปล่านะครับขึ้นจุดไหนบ้าง
อันนี้น่าจะเป็นเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองมากกว่าเรื่องเรื่องผลการประชุม
ใช่ ใช่ครับ นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือเรื่องของ BOJ นะครับญี่ปุ่นเนี่ยจากที่ไม่เคยมีใครสนใจมาตลอดเลยผลประชุมธนาคารชาติญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ เงียบตลอด
เหมือนเดิมตลอดมาหลายปีแล้วนะครับ
เออ
ตอนนี้เนี่ยช่วงหลังเนี่ยเปลี่ยนทุกรอบนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ย คุณคุณอุเอดะเนี่ยเพิ่งออกมาพูดนะครับส่งสัญญาณว่าเขาไม่อยากใช้นโยบายไอ้ yield curve control ละนะครับถ้าเกิดคือเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นมาเกินเป้าละนะเป้าของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันยังสามค้างไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะทำให้ความจำเป็นในการใช้นโยบายการเงินที่มันผ่อนคลายมากๆเนี่ยมันไม่จำเป็นอีกต่อไป
ฮะ
นะครับเขาก็เริ่มออกมาพูดแล้วว่าส่งสัญญาณว่าอยากจะ ออกจากไอ้การใช้นโยบายการเงินที่มันผ่อนคลายแบบนี้นะครับพอพูดปุ๊บนะวันก่อนเราก็เห็นบอนด์ยิวญี่ปุ่นเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับความจริงปีนี้เราเห็นมันมันมันเด้งหลายรอบแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเขา yield curve control ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับมาต้นปีนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนไปเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็รอบหลังเนี่ยที่ให้ขึ้นมาได้ถึงหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยขึ้นมาประมาณกลางๆละประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วเนี่ยถ้า
ฮะ
exit ไปเลยถ้าเกิดไม่มี ceiling เลยนะครับ bond yield ที่ปัจจุบัน ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปได้เห็นตัวเลขใกล้ๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่
อืม
ถ้าดูจากจาก swap ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า นะครับก็คือแปลว่าถ้าเกิด
อืม
BOJ ไม่แทรกแซงเนี่ย bond yield จาก ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยมันอาจจะพุ่งไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี room ที่จะขึ้นได้อีกถ้า BOJ เนี่ยเลิกแทรกแซงเลิกใช้นโยบายที่จะคุม ไอ้ตัว bond yield ให้มันต่ำกว่าปกติ
ซึ่ง implication สำคัญก็คือค่าเงินเยนก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น
ถูกครับเมื่อกี้พี่วัดก็ก็แตะเรื่องค่าเงินเยนเหมือนกัน
พยายามเออพยายามเออพยายามแนะนำแล้ว
นะผมก็เห็นด้วยกับพี่วัดเลยผมว่าใครมี plan จะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยผมว่า
ต้องรีบซื้อ
ยี่สิบสี่เยนร้อยเยนยี่สิบสี่บาทต้นๆเนี่ยผมว่าน่าจะต้องรีบต้องรีบเก็บแล้วนะครับเพราะว่าอ่ะตอนนี้หลายๆหลายๆเจ้านะโบรกฝรั่งเนี่ยก็เริ่มออกมา
ต้องต้องต้องรีบตุนละ ฮะ
call แล้วว่า BOJ เนี่ยอาจจะยกเลิก yield curve control เร็วๆนี้เลยนะครับอาจจะเป็นประชุมรอบหน้าเดือนสิบนะครับ
อืม อืม
แล้วปีหน้าเนี่ยต้นปีเนี่ยอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วด้วยซ้ำไป
ฮะ
นะครับมันก็จะเป็นภาพที่ เหมือนประเทศอื่นๆเนี่ยเห็นดอกเบี้ยมันเริ่มพีคไปแล้วแล้วปีหน้าจะเริ่มลงละ ญี่ปุ่นจะสวนขึ้นมานะครับ
อืม
ดอกเบี้ยเนี่ย bottom แล้วกำลังจะเริ่มค่อยๆขึ้น
อืม
นะครับมันก็ถ้าภาพมันเป็นแบบนี้เยนมันจะแข็งอยู่คนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เยนมันอ่อนสุดๆแบบนี้มันก็ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจ
อืม ต้อง เออต้องต้องต้องรีบใครอยากช้อปปิ้งต้องรีบช้อปปิ้งหรือใครอยากไปเที่ยวต้องรีบต้องรีบไปนะฮะ
ครับ
หรือถ้ายังไม่ถ้ายังไม่มีแผนไปก็ซื้อเก็บไว้ก่อน
<laughs> ใช่ใช่ ครับผมก็จริงๆอันนี้ก็ก็น่าจะครบถ้วนแล้วที่ที่ที่เตรียมมาวันนี้นะครับ
ฮะ ฮะแถมแถมท้ายนิดหนึ่งฮะไทยประชุมสิ้นเดือนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
ก็มองยังไงเอ่ย
ผมว่าไทยเนี่ยอย่างน้อยนะครับแบงก์ชาติน่าจะน่าจะหยุดดูก่อนนะครับไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง
ฮะ อืม
นะเพราะว่าดูจากหลายๆปัจจัยอย่างเงินเฟ้อที่หลังๆก็ออกมาต่ำกว่าคาด
อืม
เรื่อยๆนะตัวเลขเศรษฐกิจที่ก็ยังดูการฟื้นตัวเนี่ยมันดูดูชะลอลง จีดี
ฮะ
พี ไตรมาสสองก็ต่ำกว่าคาดนะครับแล้วก็ อย่างตัวเลขพวก ดุลบัญชีเดินสะพัดที่มันก็เห็นกลับไปติดลบเดือนล่าสุดอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ยังมีอีกอีกหลายหลายอุปสรรคที่จะทำให้การขึ้นดอกเบี้ยมัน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  justify ได้นะครับ
ครับ
เพราะผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็คงก็คงหยุดรอดูก่อนถึงแม้จะไม่ได้พูดชัดเจนว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
อืม
นะครับก็น่าจะคง
แล้วแล้วความเสี่ยงสมมติครั้งนี้หยุดครั้งต่อๆไปนี่คิดว่าจะมีโอกาสกลับมาขึ้นอีกไหมฮะ
ผมว่าอยู่ที่อยู่ที่ทั้งเศรษฐกิจเราทั้งต่างประเทศด้วยนะครับถ้าเราเชื่อว่า
ฮะ
ต่างประเทศ ไปปลายปีนี้ต้นปีหน้าเศรษฐกิจมันจะชะลอลงเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจเราก็อาจจะไม่ได้ดีมากแล้วก็เงินเฟ้อโลกมันจะเริ่มชะลอตัวลงมาเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่จะขึ้นต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะครับ
อืมครับ
แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ว่าเรื่องเรื่องเงินเฟ้อถ้ามันเริ่มกลับมาจริงๆนะครับซึ่งมันก็มีสัญญาณเหมือนกันราคาน้ำมันนะครับราคาก๊าซที่มันขึ้นมาราคาสินค้าเกษตรอาจจะโดนกระทบจากเอลนิโยอะไรพวกนี้
อืม แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ
ใช่มาตรการสมมุติปีหน้ามีแจกเงินหมื่นบาทจริงๆเนี่ยแบงก์ชาติก็อาจจะ
หมื่นบาท
preempt ด้วยการอ่าขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเลยหรือว่า
ขึ้นมาเตือนไว้ก่อนอืม
ดูดสภาพคล่องออกมาก่อนก่อนที่เงินก้อนนั้นมันจะเข้ามาอะไรพวกนี้
ฮะ
ก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับแต่ว่า
อืม
baseline ก็คิดว่าไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ โอเคครับน่าจะครบถ้วนครับอ่า ก็วันนี้ขอบคุณก้องมากนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวพบกับก้องใหม่อาทิตย์หน้าวันพุธนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ แปดโมงสิบห้าครับสวัสดีครับ